BIZARRE อย่างนี้ก็มีด้วย
ขอโทษนะครับรบกวนขอเมนูด้วยครับ ขอบคุณครับ ภัตตาคารหรูจริงๆเลยนะครับวันนี้ อืม อ่า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงนี้เช่นเคยครับกับช่วงร้อยเรื่องเล่าล้านเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ในช่วงของ BIZARRE อย่างนี้ก็มีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ภัตตาคารนะครับเขาบอกว่าเวลาช่วงของการรับประทานอาหารนั้นจะเป็นช่วงที่แสดงถึงกิริยามารยาทและการอบรมบ่มนิสัยได้เป็นอย่างดีนะครับปกติแล้วคนเรานั้นก็มีการเรียนรู้วิธีการการร่วมรับประทานอาหารในสังคมนะครับแต่จะเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมในเมื่อมีน้องหมาเป็นน้องหมาแบบผู้ดีนะครับจะรับประทานอาหารทีไรต้องมีโต๊ะอาหารส่วนตัวด้วยอะไรจะผู้ดีขนาดนั้นผมจะสู้ได้หรือเปล่ามาติดตามพร้อมกันครับ โดยปกติทั่วไปแล้วเจ้าตูบนั้นเวลาเราจะให้อาหารก็แค่เทอาหารใส่ชามครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเพราะว่าคุณตูบทั้งหลายนั้นก็คงจะมารับประทานอาหารกันต่อไปจนเรียบนะครับแต่ว่าสำหรับเจ้าเบลล่าครับหมาน้อยวัยเจ็ดเดือนตัวนี้มีวิธีกินที่พิเศษกว่านั้นครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันต้องมีโต๊ะกินอาหารแบบส่วนตัวด้วยไม่เหมือนกับหมาทั่วๆไปนะครับแถมดูๆไปแล้วครับลองดูนะครับคล้ายๆกับโต๊ะกินข้าวของเด็กด้วยนะครับ ส่วนใครที่กำลังสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมน้องหมาตัวนี้มีความพิเศษแตกต่างจากตัวอื่นอย่างไรนะครับทำไมต้องมาทำอะไรที่พิเศษแบบนี้ด้วยก็เนื่องมาจากว่าเจ้าเบลล่าเนี่ยครับมีโรคประจำตัวอย่างหนึ่งมาแต่กำเนิดนั่นก็คืออาการทางเดินอาหารขยายตัวผิดปกติครับซึ่งทำให้กล้ามเนื้อในหลอดอาหารที่จะคอยบีบรัดตัวเพื่อส่งอาหารตั้งแต่ถูกกลืนเข้าปากลงไปยังกระเพาะอาหารนั้นทำงานได้หย่อนยานกว่าสุนัขทั่วไปนะครับ โดยถ้าหากว่าตัวของเบลล่านั้นมันอยู่ในแนวราบหรือว่าแนวขนานกับพื้นแล้วนะครับรับรองว่าอาหารที่ถูกกินเข้าไปนั้นไม่มีทางส่งไปถึงท้องได้อย่างแน่นอนครับและนี่แหละครับจึงเป็นที่มาของโต๊ะอาหารประจำตัวของเจ้าเบลล่าที่ช่วยประคองให้มันนั้นยืนสองขากินอาหารได้ ส่วนอาหารที่กินเข้าไปนะครับก็จะค่อยๆไหลลงสู่กระเพาะอาหารตามแรงดึงดูดของโลกนั่นเองครับ และหลังจากอิ่มแล้วนะครับเจ้าเบลล่านั้นก็จะต้องยืนสองขาอยู่ประจำที่โต๊ะกินข้าวของตัวเองประมาณสักสิบนาทีเพื่อให้แน่ใจครับว่าอาหารทั้งหมดได้ถูกลำเลียงไปยังกระเพาะเรียบร้อยแล้วครับ ถึงแม้ว่าจะมีความลำบากในเรื่องของการกินที่ไม่ค่อยจะเหมือนใครนะครับแต่ว่าเจ้าของที่เลี้ยงดูเจ้าเบลล่านั้นก็บอกด้วยครับว่า ด้วยอายุของเจ้าเบลล่าที่เจ็ดเดือนเท่านั้นเนี่ยนะครับตอนนี้มันแข็งแรงแล้วก็ร่าเริงขึ้นมากทีเดียวครับไม่เชื่อก็ลองดูท่าทางเวลามันกินข้าวดูสิครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมดูมันกระตือรือร้นที่จะกินนะครับแถมยังวิ่งตรงไปยังโต๊ะอาหารส่วนตัวของตัวเองด้วยพับกระดานลงครับกระดิกหางตั้งหน้าตั้งตารอชามข้าวอย่างรู้งานทีเดียวครับ รู้กันแล้วนะครับว่าทำไมเจ้าเบลล่านั้นถึงต้องมีการรับประทานอาหารด้วยโต๊ะอาหารส่วนตัวครับก็เพราะว่าเป็นโรคประจำตัวนั่นเองนะครับยังไงแล้วก็เอาใจช่วยให้หายไวๆแล้วกันครับนี่แหละครับคือร้อยเรื่องเล่าล้านเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่า BIZARRE อย่างนี้ก็มีด้วยในช่วงนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วผมพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ น้องครับ ขอโทษด้วยครับ รอบที่สองแล้วครับ เมนูได้หรือยังครับ
BIZARRE อย่างนี้ก็มีด้วย